ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ได้ข่าวว่าที่อยุธยาเขามีรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ พาเที่ยวรอบโบราณสถานนั่งฟรีด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เราก็มาอยู่หน้าวัดมหาธาตุแล้ว ซึ่งวัดมหาธาตุเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน4จุดจอดที่รถบัสไร้คนขับเนี่ยจะมาจอดรับนักท่องเที่ยว แล้วก็พานั่งวนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ ตรงนี้มันก็จะมีป้ายให้สังเกตอยู่สังเกตป้ายคล้ายๆป้ายรถเมล์แล้วก็ ตรงป้ายรถเมล์ตรงเนี้ย มันก็จะมีแผนที่ มีวันเวลาบอกว่ารถบัสไร้คนขับเนี่ยจะให้บริการวันไหนบ้างช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมง แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็น QR code ให้เราสแกนด้วยก็คือว่าQR สังเกต QR code ด้านขวาล่างตรงเนี้ย พอเราสแกน QR code มาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราโหลดแอปมาชื่อว่าแอป 5G Auto Bus แล้วก็เข้าไปทำการลงทะเบียนอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็สามารถมารอขึ้นตรงจุดจอดได้เลย จุดจอดเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 แห่งหลักๆ แต่ว่าที่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวคุ้นหน่อยก็จะเป็นแนะนำตรงวัดมหาธาตุนี่แหละ แล้วก็อีกจุดก็จะเป็นแถวๆทางไปวิหารมงคลบพิตรนะฮะตอนนี้ก็มา รอขึ้นรถ ตอนนี้รถเมล์ไฟฟ้าไร้คนขับคันสีขาวๆส้มๆนี้ก็มาจอดแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถเมล์ไฟฟ้าไร้คนขับแล้วนะคะ ก็สังเกตดูที่มือของพี่สตาฟที่คอยดูแลรถเนี่ย มือเขาจะไม่ได้แตะพวงมาลัยเลย แต่ว่าพวงมาลัยมันจะหมุนเลี้ยวของมันเอง เพราะว่ารถตอนนี้รถก็กำลังเปิดใช้ระบบออโต้อยู่ ก็คือขับเคลื่อนไปเอง โดยที่แบบคนขับไม่ได้บังคับหรือว่าควบคุมพวงมาลัยเลยนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่า เทคโนโลยีรถไร้คนขับเนี่ยยังเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็ช่วงนี้เขาเป็นช่วงที่แบบว่าออกมาทดลองวิ่งอยู่ ก็เลยจะมีเจ้าหน้าที่สตาฟเนี่ย ประจำรถคอยดูแลเผื่อว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดหรือว่าติดขัดขัดข้องอะไรเนี่ยเขาก็จะได้แบบแก้ไขได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ตรงนี้อยู่ที่ 25% มันจะแจ้งเตือน
ข้างหลัง เพราะว่าจะได้เปลี่ยน กับที่ชาร์จ
อันนี้ถ้ามันเจออะไรกีดขวางข้างหน้ามันหยุดอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
25% เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ดูตามนี้ได้เลยค่ะคือมันจะมีระยะสีเขียวเนี่ยค่ะ
อืม
จะเนี้ยมันเป็นระยะสีแดงแสดงว่ามีอะไรกีดขวางอยู่ด้านหน้า ถ้าเป็นสีเขียวคือเขาจะสามารถไปได้อัตโนมัติค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ เขาจะมี obstacle stop แล้วก็ส่วนตรงโค้งจะเป็นการชะลอความเร็วปกติอยู่แล้วค่ะ กรณีนี้ต้อง take เพราะว่าทางค่อนข้างแคบแล้วมีรถสวนมาที่กินเข้ามาในเลน ขีดเลนตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีรถเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่สามารถวิ่งได้ ใช่ค่ะ ก็จะต้องมี safety driver ที่คอย take action ค่ะ
ก็อย่างที่พี่สตาฟในรถเขาอธิบายไปนะคะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีรถ สวนกินเลนเข้ามาแล้วก็ทำให้เซ็นเซอร์ของรถไร้คนขับตัวนี้ทำงานแล้วก็หยุดไม่ให้รถไปต่อนะคะก็ ทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่า คอยเปลี่ยนเป็นระบบ manual แล้วก็บังคับพวงมาลัยให้รถวิ่งต่อไปได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็มานั่งรถเที่ยววนดูรอบเขตบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ รถนั่งคันนี้เบาะก็จะเป็นแบบ 2-1 แล้วก็ ที่นั่งเนี่ยจะปรับเอนได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ทุกที่นั่งเนี่ยก็จะมีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยนะคะ รถบัสไร้คนขับคันนี้ก็จะออกแบบโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเอามาทดลองให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งฟรีก็จะเป็นตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงกรกฎาคมของปีนี้ปี 67 นะคะ แล้วก็วันที่มีวิ่งเนี่ยก็จะเป็นวันศุกร์ถึงวันอังคารนะคะ ใครที่แบบว่าโหลดแอปลงทะเบียนไม่ได้เนี่ยก็มายืนโบกตรงป้ายจอดรถได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆรถเมล์ไร้คนขับนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอให้กำลังใจคนไทยทำคนไทยสร้างคนไทยพัฒนา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า